การเดินทางโดยรถไฟนั้นถือเป็นความสะดวกอย่างยิ่งครับสำหรับหลายๆท่านเพราะประหยัดและมีความปลอดภัยสูงผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบโดยสารรถไฟเพราะทำงานอยู่ในกรุงเทพแต่บ้านเกิดอยู่ปากใต้ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชการเดินทางโดยรถไฟเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับผมมากที่สุด แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องผีเรื่องลี้ลับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับเพื่อนร่วมทางหลายๆคน <c oughs> ก็เคยเล่าให้ผมฟังว่า <c oughs> เจอนั่นเจอนี่แปลกๆอย่างเช่นโดนผีอรร้ำนอนตู้นอนแล้วเหมือนมีคนมานอนทับได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนบ้างละ่ะบางคนเคยเจอจองตู้นอนเอาไว้แล้วปรากฏว่ามีคนเดินไปเดินมาทั้งคืนพอเปิดผ้าม่านออกไปดู ก็ไม่พบใครแจ้งกับเจ้าหน้าที่ประจำตู้เขาก็บอกว่าดูแลอยู่ไม่มีใครเดินไปไหนมาไหนนานขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันดึกแล้วอย่างมากก็มีคนไปเข้าห้องน้ำก็หลอนๆจนนอนไม่หลับกันทั้งคืนครับส่วนตัวผมเองนั้นก็เคยเจอประสบการณ์ผีหลอกบนรถไฟมาเหมือนกันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจอ แม้กระทั่งวันนี้ผมก็ยังใช้บริการโดยสารรถไฟอยู่ตลอดแต่ผมก็ระวังตัวมากขึ้นครับไม่ได้กลัวโจอนะครับแต่ว่ากลัวผีก็มีการพกพลาเครื่องหลวงพ่อหลวงพี่ติดตัวเอาไว้เพื่อความสบายใจเพราะถึงอย่างไรการเดินทางโดยรถไฟมันก็ดีที่สุดสำหรับผมและใครหลายๆคนครับเมื่อครั้งที่ผมได้เจอเหตุการณ์รอนๆครั้งนั้น ผมได้จองตู้นอนชั้นสองเอาไว้วันนั้นทุกอย่างก็เป็นปกติผมจองตั๋วล่วงหน้าเอาไว้และขึ้นรถที่สถานีบางซื่อรถออกประมาณหกโมงเย็นตอนนั้นเจ้าหน้าที่รถไฟก็ยังไม่ได้มาปูเตียงให้นะครับผมก็นไ่้คุยกับเพื่อนร่วมทางซึ่งเป็นคนใต้เหมือนกันก็ถามสารทุกสุกดิบและคุยเรื่องทั่วๆไปจนกระทั่งเริ่มมืด เจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆทยอยปูเตียงให้กับผู้โดยสารครับหลังจากที่ปูเตียงของผมเสร็จผมก็เองตัวนอนเล่นโทรศัพท์พอเพิ่งข้ามเองครับผมก็ยังไม่ง่วงระหว่างที่ผมกำลังนอนดูคลิปในโทรศัพท์อยู่นั้นอยู่ๆที่หน้าต่างก็มีอะไรบางอย่างดำๆผ่านวูบไปพอผมหันไปมองก็ไม่พบอะไรแล้วครับผมคิดว่าคงเป็นต้นไม้ใบไม้ข้างๆ ที่มันโดนหน้าต่างไม่มีอะไรหรอกเลยตั้งหน้าตั้งตาจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์แล้วอยู่ๆไอเหยาวดำๆนั้นมันก็วูบผ่านหน้าต่างข้างๆผมไปอีกครับคราวนี้ผมร้องเฮ้ยแล้วยันตัวลุกขึ้นชะเง้อมองออกไปข้างนอกหน้าต่างแต่ก็ยังไม่พบอะไรครับจะเป็นไปได้ไหมว่าผมตาฝาดตั้งสองรอบตอนนั้นผมใจไม่ดีแล้วครับ รีบคลุมโปงปิดตาทันทีสิ่งที่ควรได้ยินมันน่าจะเป็นแค่เสียงรถไฟแล่นไปตามรางถูกต้องไหมครับแต่ขณะที่ผมนอนอยู่ใต้ผ้าห่มและหันหลังให้กับหน้าต่างผมกลับดิ้ยินเสียงเหมือนกับใครบางคนเอาเล็บมาขคอที่กระจกแล้วเอาเล็บกรีดก,กระจกจนเสียงบาดแก้วหูแม้จะกลัวแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมก็หันไปมองที่หน้าต่างโดยทันทีแล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือบางสิ่งบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์กำลังเกาะอยู่ที่กระจกรถไฟแต่ลักษณะของมันมีหน้าตาที่บิดเบี้ยวมีฟันเหมือนปลาลิ้นยาวเป็นศอกกําลังลากเลี่ยไปที่บานกระจกหน้าต่างดวงตาของมันแดงปลังและถลนออกมานอกเบ้า ในตอนนั้นผมกลัวมากร้องโวยวายพยายามตะเกียกตะกายหนีตามสัญชาตญาณจนร่วงลงมาจากที่นอนจนคนทั้งตู้ต่างก็ตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่รถไฟรีบวิ่งมาดูและช่วยพยุงให้ผมลุกขึ้นนั่งบนที่นอนผมรู้สึกเจ็บแขนและรู้สึกว่าเหมือนจะแขนหักทุกคนเข้ามามุงและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมตอบด้วยน้ำเสียงหลนลานว่าผมโดนผีหลอกเจ็บก็เจ็บครับตรงหัวไหล่ก็เหมือนจะหลุดผมมองหน้าเจ้าหน้าที่ก็เห็นเขาถอนหายใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรผมนึกดาวอาว่าเขาคงจะรู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นและมันคงเคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วแน่นอนแต่จะคาดคั้นตรงนี้ก็กลัวผู้โดยสารคนอื่นๆจะตื่นตระหน,นอกกันครับ ผมเลยขอไปนั่งอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่ตรงท่ายตู้โดยสารซึ่งเขาก็ตกลงครับเจ้าหน้าที่รถไฟประจำตู้นอนนำโกโก้ร้อนที่เขาพกใส่กระติกน้ำร้อนมาให้แล้วถามอาการบาดเจ็บที่แขนของผมซึ่งมันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับเขาเลยเอายาแก้ปวดให้กินและให้ยานวดมาด้วยเขาแนะนำตัวว่าชื่อโหนง่งให้ผมเรียกหนงก็ได้ เพราะอายุเราก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันผมเลยถามโหน่งว่าที่ผมเห็นมันคืออะไรมันเคยเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะดูโหน่งจะเฉยๆกับเหตุการณ์ที่ผมพบเจอมากตอนที่เล่าให้ฟังไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่ค่อนข้างจะแตกตื่นอยากรู้อยากเห็นโหน่งเลยบอกว่าจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเห็นแบบที่ผมเห็นมานานมากแล้วเช่นกันเรื่องมันเริ่มต้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนที่เขาได้ทำงานประจำการบนรถไฟขบวนนี้ใหม่ๆมีคนแอบขึ้นรถไฟแล้วถูกจับได้เขาก็วิ่งหนีแต่หนียังไงก็ไม่รู้ไปล้มตรงที่ต่อระหว่างแต่ละขบวนทำให้ตกลงไปแล้วถูกรถบดขยี้เละเลย กว่ารถจะหยุดและติดต่อเจ้าหน้าที่มาดูใหตุการณ์คนนั้นก็เหลือแต่เศษเนื้อไปแล้วครับหลังจากนั้นก็มักจะมีคนเห็นชายปริศนาเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดมันนั่งระหว่างตู้รถไฟบ้างมาแต่อยู่ตามหน้าต่างขบวนรถไฟบ้างบางทีก็มาร้องโหยหวนคลานลากเศษเนื้อเศษกระดูกของตัวเองอยู่ตามทางรถไฟตอนเพ ให้คนที่สัญจรไปมาได้เห็นจนต้องนิมนต์พระมาะสวดล้างอับประมงคลและแผ่เมตตาให้หนงเล่าว่าช่วงแรกๆที่เขาเฮียนมากๆจะมาเดินตัวเลเทะอยู่บนขบวนรถไฟให้ทั้งคนทั้งผู้โดยสารพากันหลอนจนเกิดอุบัติเหตุมีคนวิ่งหนีผีแล้วตกปรางรถไฟตายไปหลายคนเหมือนว่าเขาจะต้องการตัวตายตัวแทน หรือไม่ก็ไปเป็นบริวารของเขาหลังจากนั้นเมื่อเกิดเรื่องบ่อยขึ้นรถไฟขบวนนี้ก็กลายเป็นรถไฟผีที่ต้องจอดรดใช้บริการอยู่เป็นปีๆก่อนที่จะนำมาปรับปรุงใหม่และอัญเชิญพระมาทำพิธีครั้งใหญ่ถึงได้เริ่มนำกลับมาใช้บริการอีกครั้งและหนงก็ได้กลับมาประจำการเหมือนเดิมด้วยแล้วก็ไม่เคยมีใครได้เห็นพวกผี มาไต่าตามขบวรนรถไฟอีกเลยจนกระทั่งคืนนี้แหละครับส่วนตัวเขาเองก็ไม่เคยเห็นหรอกอาจเพราะดวงไม่สมพงกันและเขาก็คิดว่ามันดีแล้วล่ะเขาไม่ได้กลัวผีหรอกครับแต่ก็ไม่เคยคิดอยากเจอสรุปว่าผมสวยหรือ,อยังไงก็ไม่รู้ที่ได้มาเจอสิ่งที่ใครต่อใครไม่ได้พบเจอมานานแล้วผมขอโหนงนั่งอยู่กับเขา แล้วบอกให้หน่งหลับได้ตามสบายเลยผมนั่งอยู่คนเดียวได้หน่งยิ้มและไม่ได้ว่าอะไรเขาเองตัวพิงพนักแล้วหลับตาลงในขณะที่ผมนั่งจิบโกโก้อุ่นๆไปเรื่อยๆสายตาก็มองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงครับไม่ได้รู้สึกง่วงไม่อยากหลับใจอย่างเต้นไม่เป็นจังวะผมไม่ได้มีสัมผัสพิเศษอะไรนะครับ เป็การแปลกๆผมก็ไม่เคยพบเจอยิ่งมาได้เห็นผีแบบจา่จาๆแบบนี้มันเป็นครั้งแรกของผมเลยครับผมทั้งกลัวทั้งรลอนจนไม่เป็นทําอะไรคิดว่าคงนั่งตาแข็งแบบนี้ไปจนถึงสถานีที่จะลงโน่แหละครับขณะที่ผมนั่งเอาผ้าห่มห่อตัวอยู่นั้นสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่หน้าต่างครับแสงไฟวูบว่าบจากข้างทาง ที่รถไฟแล่นผ่านทําให้ผมเห็นร่างดำทะมึนกําลังคลานอยู่ที่หน้าต่างรถไฟผมร้องออกมาด้วยความตกใจจนโหน่งตื่นขึ้นมาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็บอกว่ามันมาอีกแล้วไอ้ผีพวกนั้นมันมาอีกแล้วทีนี้มันมากันหลายตัวเลยครับโหน่งบอกให้ผมใจเย็นๆแล้วเขาก็หันไปมองที่หน้าต่างบ้าง คราวนี้โหนพัง,งะในตอนที่ผมกำลังก้มหน้าก้มตาเอาผ้าคลุมหัวแล้วโหนงก็ดึงร่างผมพาออกไปจากที่ตรงนั้นโหนงใช้วิทยุสื่อสารไปอย่างตู้ขบวนอื่นแล้วก็พาผมไปโหนงบอกว่าเดี๋ยวหัวหน้าจะมาดูแลที่ตู้นี้เองส่วนเราประยู่ที่อื่นก่อนไอ้ตู้ที่เป็นตู้นอนเราก็ไม่เห็นอะไรหรอกครับ พราะมีผ้มาม่านที่ผู้โดยสารปิดเอาไว้แต่พอเป็นโต๊ะนั่งที่ไม่ได้มีผ้มาม่านเชื่อไหมครับทั้งสองฝั่งรถไฟเต็มไปด้วยร่างลักษณะเหมือนคนแต่เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดบางคนก็แขนขาบิดเบี้ยวหัวกลับไปอยู่ด้านหลังบางคนขาขาดแขนขาดรุงริงไม่สมประกอบบางคนก็มีเพียงครึ่งตัวเท่านั้นต่างไตวิ่งไล่ตามพวกเรา โชคดีที่ตอนนี้ดึกมากแล้วทําให้ผู้โดยสารหลับกันหมดบางคนที่ยังไม่หลับก็มองพวกเราแบบงงๆเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เห็นสิ่งแปลกเหนือธรรมชาติอย่างที่เราสองคนเห็นนะครับเราสองคนเดินม,มาเจอหัวหน้าฝ่ายให้บริการผมขอเรียกแบบนี้นะครับเพราะไม่รู้ตำแหน่งอะไรกับเขาหรอกหัวหน้าพาพวกเราไปยังตู้สเสบียงซึ่งตอนนี้ปิดให้บริการแล้ว ถามว่าเกิดอะไรขึ้นผมกับโหน่งยังคงตัวสั่นและมองไปอย่างหน้าต่างทั้งสองด้านอย่างเลิกลากในขณะที่รถไฟยังคงแล่นผ่านเส้นทางแสงไฟวูบวาบฉายชัดเข้ามาผ่านกระจกหน้าต่างที่ปิดสนิทแต่พวกเราก็ไม่เห็นอะไรโหน่งเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับหัวหน้าฟังครับต่อแรกหัวหน้าก็เหมือนจะไม่เชื่อนะครับ แต่พอได้เห็นหน้าตาของเราสองคนก็พยักหน้าฟังอย่างเข้าอกเข้าใจแล้วบอกให้พักก่อนในนี้ปลอดภัยแน่นอนเพราะได้ลงยานเอาไว้แล้วตอนที่ทำการปรับปรุงรถไฟครั้งก่อนส่วนหัวหน้าก็ต้องไปดูแลผู้โดยสารแทนโนงครับผมกับโนองนั่งอยู่ในตู้สเสบียงอาหารจนถึงเช้าพอถึงสถานีผมก็ต้องลงครับ เพราะพ่อแม่มารอรับอยู่แล้วบ้านผมอยู่อีกอำเภอหนึ่งแต่การลงรถที่สถานีนี้ถือว่าสะดวกที่สุดแล้วก่อนกลับผมกับโหนได้แลกหลายแลกเฟซเอาไว้พูดคุยกันผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพ่อกับแม่ได้ฟังพวกท่านเลยพาผมแวะที่วัดสวนขันครับซึ่งเป็นวัดที่พ่อท่านคล้ายพระเกจิอาจารย์ดังซึ่งเป็นที่นับถือของคนใต้ เคยจำวัดอยู่ที่นี่ก่อนท่านจะมรณภาพไปนานแล้วพ่อกับแม่พาผมไปรถน้ำมนต์และไหว้ขอพรพ,พ่อท่านคล้ายก่อนจะพากันกลับบ้านแม่บอกว่าคงเป็นคราวสวยของเราแหละลูกรถไฟเป็นยานพานะที่อยู่คู่คนไทยมานับร้อยร้อยปีรถไฟบางขบวนมีใช้งานมานานย่อมมีประวัติในเรื่องลี้ลับเป็นธรรมดา ต่อไปนี้ก็ทำบุญทำทานให้เยอะหน่อยพวกพูดผีเหล่านั้นเขาก็แค่มาขอส่วนบุญหรือไม่ก็อยากหลอกให้เราตายตกไปตามเขาแต่หากเราทำบุญให้เขาก็คงไม่มาราวีอีกผมกับหน่งยังคงติดต่อกันอยู่หน่งบอกกับผมว่าตอนนี้ได้ขอย้ายไปอยู่ขบวนอื่นแล้วเพราะทนไม่ไหวกับเรื่องที่เจอในคืนนั้น เขาบอกว่าตั้งแต่รถไฟเปิดทําการมาสองครั้งทางผู้โดยสารทั้งเจ้าหน้าที่หลายคนได้พบเจอเรื่องลี้ลับผีหลอกกันมากมายแต่ตัวเขาเองเพิ่งเคยพบเจอก็ครั้งนี้แหละแล้วมันก็น่ากลัวมากๆนองบอกด้วยว่าตัวเขาเองก็ต้องไปวัดรถน้ำมนต์เหมือนกันถึงกับจับไข้ต้องหยุดงานตั้งสองสาวันแถมผมยังร่วงแทบหมดหัว ถือว่าอาการหนักของผมมากเลยครับต่อให้เจอเหตุการณ์อันน่าสยสยองในครั้งนั้นแต่ทุกวันนี้นอกจากจะขับรถกลับบ้านเองแล้วผมก็ใช้บริการรถไฟเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกผมนิมนต์หลวงพ่อหลวงลุงหลวงพี่มาเต็มคอผีที่ไหนจะกล้ามาหลอกผมอีกก็ให้มันรู้ไปครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวร้อนที่เกิดขึ้นกับการเดินทางร,รถไฟ เพื่อนๆท่านไหนมีเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่คล้ายกับเรื่องที่ผมเล่าก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหาเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ